สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระภรรยา หรือว่า ตำแหน่งพระมเหสีของรัชกาลที่ 5 นะคะ ซึ่งนะคะเมื่อ EP ที่แล้วดิฉันก็ได้นำเสนอเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีนะคะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีนะคะ ซึ่งเป็นพระภรรยา เจ้าชั้นลูกหลวงตำแหน่งสมเด็จพระบรมราชเทวีนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสว่างวัฒนานั่นเองนะคะ เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัทรินท